สวัสดีครับพี่น้องครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านครับ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส อยู่กับ บรรยากาศ สถานีรถไฟโคกโพธิ์ ปัตตานีนะครับเนาะสถานีรถไฟจังหวัดปัตตานีครับ อยู่ที่อำเภอโคกโพธิ์นะครับเนาะ บรรยากาศตรงข้ามก็จะเป็น อ่าโรงพัก โคกโพธิ์นะครับ จังหวัดปัตตานีนะครับเนาะ อันนี้คือบรรยากาศ ทั่วไป ที่อำเภอโคกโพธิ์นะครับเนาะ จะมีพี่น้องเรา ใช้ชีวิตปกตินะครับเนาะหาซื้อของ ซื้ออยากซื้อกินนะครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา พี่น้องไทยพุทธและพี่น้องมุสลิมนะครับเนาะ บัน จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ ด้านในสถานีรถไฟโคกโพธิ์นะครับ ครับผมในนี้คือบรรยากาศ หัวจักรรถไฟนะครับเนาะ ตั้งแต่ผมมาทำงานอยู่นี่ เจ็ดแปดปีก็ เห็นแล้วครับนี่ บ่ฮู้ว่าตั้งไว้ หลายปีปานใดนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ติดตามรับชมก็ คอมเมนต์ได้เด้อครับถ้าเคยมาขึ้นรถไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็มาลง อยู่สถานีรถไฟตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะครับเนาะ
ขบวนรถที่จะจอดเทียบในชลารางที่หนึ่งรถธรรมดาที่สงขลา รถลงจากสถานีพัทลุงปลายทางสถานี
พี่น้องครับรถไฟ มาแล้วขบวนนะ ไปบ่ทันนะครับเนาะ ขบวนนี้เพิ่น อ่าส่งแล่นเร็วๆหยุดบ่น้อให้พี่น้องขึ้นอ๋อหยุดอยู่ครับผม มาทันพอดีครับ ขบวนรถไฟ พัทลุงสุไหงโกลก พัทลุงสุไหงโกลกนะครับ ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีปัตตานีขบวนรถให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ครับผมพี่น้องเรา
ขบวนรถที่จอดเทียบในชลารางที่หนึ่งรถธรรมดาขบวนที่สี่องศา
จากจังหวัดปัตตานี สิลงไป
เป็นรถที่สถานีพัทลุง
นราธิวาสเนาะครับเนาะ ขึ้นรถนะครับเนาะขึ้นรถไฟครับ
โปรดทราบ
ขบวนรถไฟ ท้องถิ่นสี่หกสามนะครับพัทลุงสุไหงโกลก
ออกจากสถานีปัตตานี เพื่อความปลอดภัยผู้โดยสารที่จะได้ขึ้นลงขบวนรถออกจากสถานีแรกอย่าใช้บันไดที่นั่งโดยสาร
ขบวนรถไฟเริ่มออกจากสถานีรถไฟโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับผม
ประการใดได้อันตรายจากขบวนรถได้นะครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีปัตตานีไปแล้วเพื่อส่งผู้โดยสารที่สถานีนาประดูสถานีวัดช้างให้เป็นสถานีต่อไปครับ
สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานี นาประดูนะครับเนาะวัดช้างให้ครับ นี่คือบรรยากาศ ทั่วไปนะครับเนาะที่ สถานี รถไฟปัตตานีครับหรือว่าสถานีโคกโพธิ์นะครับเนาะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เผื่อมีอีกขบวนหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ